สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นวันดีอีกหนึ่งวันนะครับของสมาชิกปั่นหาเพื่อนนะครับ หลังจากที่ได้พูดคุยกันวันนี้ก็ request กันนะครับที่จะขอไป กราบนมัสการหลวงพ่อโสธรกันที่วัดพุทธโสธรจังหวัดฉะเชิงเทรา ระหว่างทางนะครับเราก็ออกสตาร์ทจากปั๊มน้ำมันนะครับข้างสวนหมูนะครับหลวงแพ่งกันนะครับพัทยาหลวงแพ่งมุ่งหน้าไปวัดหลวงพ่อนะครับซึ่งแน่นอนครับเราก็จะไป drop กันที่ คลองสวนตลาดคลองสวนนะครับเพื่อไปพัก กันสักครู่นะครับผมไปดื่ม กาแฟยามเช้ากันนะครับก็ซึ่งเป็นร้านประจำของพวกเรากันนะครับ หลังจากที่แวะเวียนทักทายพ่อค้าแม่ค้าในตลาดเราก็เดินทางกันต่อมุ่งหน้าไปที่ วัดหลวงพ่อโสธรนะครับระหว่างทางนะครับก็จะเจอ วัดบางปงครับซึ่งวัดนี้เป็นวัดไฮไลท์อีกหนึ่งที่นะครับวัดใหญ่ครับผม มี วัดที่สวยงามนะครับผม ภายในก็จะประดิษฐาน เขาเรียกว่า พระบรมสารีริกธาตุนะครับแต่อันนี้เป็นเป็นโบสถ์เก่านะครับผม เราจะพาขึ้นไปชม ศาลา ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุอาคารนี้ก็จะมีทั้งหมดสามชั้นนะครับใหญ่โตครับผม สามารถเข้ามาแวะเวียน เที่ยวทำบุญนะครับผม และก็ขึ้นไปบริเวณชั้นสองนะครับก็จะมี องค์จำลองของเกจิอาจารย์ทั่วฟ้าเมืองไทยครับรวมกันอยู่ที่นี่นะครับผมบางท่านยังไม่ทราบนะครับว่าวัดนี้อยู่ตรงไหนซึ่งจริงๆแล้วเป็นวัดที่ใหญ่มากๆนะครับ อยู่ตำบลบางพระนะฮะอยู่ใกล้กับหลวงพ่อโสธรนะครับออกจากวัดนี้ไปด้านหลังก็จะถึงหลวงพ่อโสธรแล้วฮะเราทะลุไปทาง โรบินสันโรบินสันตรงแยกวัดหลวงพ่อโสธรเลยนะครับก็ให้ดูความสวยงามของ ตัวอาคารกันนะครับ ทางนี้ก็จะเป็นทางขึ้นที่จะขึ้นไป นมัสการ องค์พระ สารีริกธาตุกันนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นชั้นสามนะครับ เราก็ไม่ลืมที่จะแชะภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกกันนะครับ มุ่งหน้ากันต่อเลยครับออกจากทางหลังวัดนะครับเพื่อที่จะ ไปออกทางปากซอยที่แยกสามแยกที่จะเข้าวัดพุทธโสธรนะครับผมวันนี้เราก็รอสัญญาณไฟ ครับเพื่อที่จะข้ามเข้าซอยกัน นี่เราก็ข้ามเข้ามาแล้วนะครับผมมุ่งหน้า เข้าไปที่วัดกันนะครับ เราก็มาถึงที่วัดกันครับตอนนี้ก็จอดรอสมาชิกด้านหลังกันอยู่นะครับถึงแล้วครับโบสถ์ หลังใหม่นะครับของพุทธของหลวงพ่อโสธรนะครับผม ให้ชมบรรยากาศรอบๆกันนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปด้านในนะครับก็มีจุดวัดอุณหภูมิ นะครับผมแล้วก็จะฝากรองท้องรองเท้านะครับ ก็นำดอกไม้ไปถวายท่านนะครับ นมัสการกลับก็ถึงเวลานะครับผมที่เราจะเดินทางกลับกันนะครับผมด้วยการอิ่มบุญนะครับผมก็ย้อนกลับทางเก่านะครับผม เติมน้ำเติมท่ากันเซเว่นนะครับหน้าปากซอยแล้วก็เดินทางต่อกันเลย นะครับ มุ่งหน้าทางด้านหลังครับเราหลีกถนนใหญ่นะครับผมเข้าถนนสายรองนะครับก็จะไปบรรจบกับ วัดคลองสวนด้านหลังของตลาดคลองสวนนะครับ ก็เป็นคอนโดนกนางแอ่นนะครับโซนแถวนี้ก็จะมีทำคอนโดนกนางแอ่นกันหลายหลังอยู่ ครับเราก็มาถึงวัดคลองสวนกันนะครับก็แวะพักเข้าห้องน้ำห้องท่ากันนิดนึงนะครับระบายความร้อนในร่างกายกันหน่อย จากนั้นเราก็ออกจากวัดคลองสวนนะครับตอนนี้เราก็มาถึงกันที่วัดเป่งนะครับตรงถนนสองร้อยปีนะครับก็ไฮไลท์นิดนึงครับผม ยกรถขึ้นข้ามสะพานกันนะครับเพื่อที่จะไปถนนใหญ่ด้านนอกนะครับผม จะข้ามคลองมาเราก็ขับออกมาถนนใหญ่เพื่อที่มุ่งหน้ากลับนะครับก็เป็นอันจบทริปนะครับผมระยะหกสิบสองกิโลนะครับผม แล้วพบกันใหม่ครับ